โอ้ มื้อนี้ไปหาอยู่หากินบ่
เออ ไปรับจ้าง
ได้หยังมา
อะโวคาโด
โอ้ ได้อะโวคาโดเป็นกระสอบพู้น
แม่น กับปลาไหลใหญ่
โอ้ มื้อนี้ได้มาสองโต
แม่น
โอ้ ฟาร์มข่อยนี่หั่น
จั่งซี้ล่ะ คันเปลี่ยนชื่อเป็นฟาร์มจีนให้มันสิดังได้ดีแบบนี้เออ
บ่ โอ้ ต้องเป็นฟาร์มจีน
แม่น
โอ้ วันนั้นลูกชายก็ได้
ตัวนี้เอาให้ยายศรีเดิม ยายเฒ่าฝากมา
ให้ยายศรี โอเค โอเค
ตัวนี้ของเจ้า
วันนี้พากินอะโวคาโด
เออ
กับปลาไหลเหรอ
ไปปล่อยบ่ ไปปล่อยอันฟาร์ม
อ๋อ ก็สิปล่อยฟาร์ม
จิตจะจังกะเจ๊งแจ้วอะ
อิหยังเกาะ
จิตจะจังกะเจ๊งแจ้ว
เอามาให้ลูกข่อยเบิ่งก่อน ลูกข่อยอยากเบิ่ง เอามาให้ลูกข่อยเบิ่งก่อน ให้เบิ่งลูกข่อยในไปย่างพู้น นอนได้นี่หาพากันนอน บ่ได้ออก
นึกว่าเอียนยังมาตัวใหญ่
โอ้ย อย่าพึ่ง เอามาให้ลูกข่อยเบิ่งก่อน ยังว่าวางไว้หั่นละให้ลูกข่อยเบิ่ง ลูกข่อย ลูกข่อยก็ส่องน้ำอยู่ โอ้ย จะแม่นโทรศัพท์เพิ่นเข้าแท้เด้เนาะ พูดเด้ ลูกกำลังตื่น เอ้า เฮ้ย ได้ปะลูกออกไปละ อย่าดูดอีจูกัน อ่ะ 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 ไม่เอา จะเอาอีจูก่อน
โอ้ เฮากะย่างลงมา เฮากะสินั่ง
อะใจ
โทรศัพท์ก็เลยยังอยู่นำตัวเองอยู่
อะใจ อุ้ย ง่วงนอนน่ะ อะ ดึงดึง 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 โอ้โห ทำไมน่ารักน่าชังจังเลย นี่เด็กคนนี้ กะเป่าเขา เป่า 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 เออ เข้าไป โอ้ย เพิ่นเห็นแม่เพิ่น โอ้ย
ไขมันในเส้นเลือด แต่ว่าเขาก็ให้กินยาลดลง เพราะว่ามัน
ไป
ที่แรกให้กินเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวนี้เขาให้กิน 1 ส่วน 4 หั่นนะ
โอ้ เพิ่นน่ะก็คุยโทรศัพท์เสียงดังดังน่ะก็ได้ อ่ะ กินลูกกินนม รำคาญแม่น้อย
แม่น แล้วบัดนี้มันลดลงแล้วเขาก็เลย มันแบบว่ามัน